สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับแม่ดาวกับบ่าวเจ๊กคือเก่าครับ มาเบิ่งปลากระแยง ทันบ่ มาแล้วบาดนี้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ยบาดนี้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ ครับ พี่น้อง บ่าวเจ๊กมาพาเบิ่งปลากระแยงนอกน้ำครับพี่น้อง ปลางอมครับปลางอมครับพี่น้อง ปลางอม แม่นหมดนั่นหัวสาบลาบนั่นแม่นหมดครับพี่น้องนะ เป็นปลากระแยงนี่พูดดูครับ เป็นปลากระแยงครับพี่น้องนะ นี่ๆๆใกล้ๆนี่ เป็นปลากระแยงครับพี่น้องนะ ในน้ำนี่แม่นหมดเลยนี่ ดำ
หัวน้องงานนี่นะ มันหวง
มานี่มานี่มานี่เอามาค่อยนี่มาค่อยจะดึงไว้เจ้าตัดมาเอามานี่ เอาบาดนี่
หมดกำลัง
เอา ง่าน้อยออกก่อนบาดนี่เอา
มันออกบ่ได้แล้วนะ
พอแล้วพอแล้วซ้ำนั่นละ ซ้ำนั้นยกได้แล้วนั่นน่ะ เออ ให้มัน
โอ้ยเสื้อจะได้ยกไงบาทนี่
เอาบาดนี้มาเบิ่งมารุ่นแม่ดาวลองเบิ่ง แนวใส่ป่าเอาลงไป
ว่าลุ่น โอ้ย
ขันยาวเถอะ
ทำงานมัน มันสั่นเธอ
ขันยาวแท้เอาเลย หุ่นเดี๋ยวมันก็มา เหมาะเลยบ้าน
เอายกมาให้เนี่ย ยก
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
มาแล้วบานนี่
ใส่เอาเบิดก่อน
เอา
เมื่อย
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นมันเข้ามาหาเจ้าอยู่แล้ว
มันก็ โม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 
มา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 เอามันหลายแล้วดิยายมันหลายหลายมันสิตักยาก
ว้าย
<laughs>
เจ็บปากเจ็บปากเงียบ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  เงียบ
บ่ตื้นปลามันงอมแล้ว
น้ำไปอยู่ข้างเรามันเลย อยู่ที่อื่นจัง
เอาพี่น้องฝุ่นสาบลาบแม่นหมดเลยนะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับแม่ดาวกับบ่าวเจ๊กคือเก่าครับ มาเบิ่งปลากระแยง ทันบ่ มาแล้วบาดนี้มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ยบาดนี้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็น
ถือถุงให้น้ำ
ใจเย็นใจเย็น
จับถุงให้น้ำ
ปลากระแยงปลากระแยง
จับถุงให้น้ำ
เฮ้ยพี่น้องเอาแล้วบาดนี้ ตักทางไหน อุ้ยเดี๋ยวเอามาก็เบิ่งใกล้ๆก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าเฝ้า
ช่วยถ่ายรูปก็ได้ จะไม่อยาก
เอาดึงมาดึงมาอ๋อพี่น้องเบิ่งดูบาทนี้บาทละโลกว่าตัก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  ตักตักตัก บาดนี้เอาไปเบิดบ่บาดนี้
เอามันคือของ
โอ้ ยคลองบัดทีพี่น้อง
ปลดแม่
เอาเดี๋ยว
ปลดแม่ ปลดแม่
เออ อุ้ย มีแต่ปลากระแยงล้วนๆเลยพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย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 ถือกล้องพี่น้อง เฮ็ดจังไดเอา
บ้างไม่ฝุ่นจะเอาไปเทไป
ค่อยใส่มือต้องเนาะแบบนี้เนาะ
ห่วยทำมาหากินซอยกัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหาแนวซักให้ก่อน บาทนี่ บาทนี่ไหม
เอาไปนี่นะ
เอา
อันกล้อง
เดี๋ยวถ่ายก่อนพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน บาทนี่เอามา เอาเร็วๆเอาตักเอานี่อย่าเอามือบาย มันปวดมือ
โอ้
บาด คักๆพี่น้องบาทเดียวเลยดิเนี่ย เฮ้ย คือมันเถอะเจ้า
ห่วยคนหมานเนาะ
มานพี่น้องมา
โอ้ สะดุ้งเลยเสียขาดแห้งสะดุ้งแห้งแพงซื้อมาว่าท่านได้กินปลาอยู่
นี่เด้กินแล้วเด้ ที่เฮาวันนี้ที่เฮาวันนี้ เอาบาท2 โลครับพี่น้อง
โอ้
เอา
บีบแห้งแต่
พอ อย่าเอาหมดเลย
ได้หลายๆมาให้หมู่รุ่นนั่นแน่น
ใจเย็นๆ มันง่อมแล้วมันไปใสมันจะไปใส
โอ้เฮ็ดดี
เบิ่งปลากระแยงครับพี่น้องบ้านนี้เอ้ย รุ่นนี้เว้ยขากปวดแล้วนี่จอบเอาอยู่นี่ละเจ้าเดี๋ยวจะมาเล่นน้ำไหม
ไปเสียเงินด้วย ไปเสีย
เชื่อเดียวเลยดิ
เข้าไปทางเอายกไปย้อนอยู่มือแรง
อยู่ใส่อยู่พุ่น
อยู่หันปลาขาวก็เป็นแพน้ำมันไหลลัดมึงนั่นละแม่มองเฮาออกมาแม่
นั่นล่ะ
ป่าเป็นแพแตกบึ้มบึ้มอยู่ ปลาขาว
น้ำทั้งซีน้ำดี
แม่น้ำอันนี้มันน้ำแช่ใหม่ๆใบยุค่าเน่า
บานนี้มัน
ไหลลงป่ามันเลยสีซอก